สวัสดีครับ คลิปนี้มีพระบ้านหลักร้อยมาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ มีเหรียญหลวงปู่ทวดตลาดยิ่งเจริญนะครับ ปีสามสิบนะครับหลังพระตำหนักหลวงปู่ทวดออกที่จังหวัดสระบุรีเนื้อทองแดงรมดำนะครับ พระผิวหิ่งๆบ้านๆเลยนะนะครับองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับอาจจะส่องยากนิดนึงนะนะครับจะเป็นเหรียญทรงไข่หลวงปู่ทวดนั่งเต็มองค์นะครับ นี่ ขอบนี้จะแต่งเป็นเม็ดไข่ปลาเรียงนะนะครับ ออกปีสามสิบอายุพระสามสิบแปดปีพอดีนะครับ พระนิรันตรายอันดับต้นๆเมืองไทยหลวงปู่ทวดนะครับไม่ว่าจะออกวัดไหนนะนะครับส่วนมากก็ได้รับความนิยมนะครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะนะครับนี่ องค์นี้ออกสระบุรีนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดตลาดยิ่งเจริญเหรียญนี้นะใครสนใจนะครับ องค์นี้เปิดไว้สองร้อยบาทรวมส่งนะครับรับประกันแท้นะเดี๋ยวผมส่องรายละเอียดให้เพื่อนๆชมพิจารณานะครับใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ อ่าสภาพ พอสวยนะนะครับ ส่องยากนิดนึงนะครับพระอยู่ในเลี่ยมนะครับเห็นไหม ลักษณะพิมพ์นะครับหลวงปู่ทวดนั่งเต็มองค์แบบนี้นะนะครับลายเส้นนะครับคมชัดเลยนะครับแล้วแล้วผิวนี้บ้านๆเลยนะคราบตะกั่นดำๆแบบนี้นะนะครับผิวหิ่งๆเลยนะครับแล้วดู นิ้วมือแบบนี้นะเห็นไหม คมชัดนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อแบบนี้นะมีมิตินะครับร่องตาลึกสันจมูก ริมฝีปากแบบนี้นะนะครับเห็นไหม คราบตะกั่นดำๆบ้านๆหิ่งๆเลยนะครับ ช้างซ้ายขวาคมชัดนะนะครับเห็นไหมงวงช้างแบบนี้นะ ช้างขวาช้างซ้ายแบบนี้นะคมชัดนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับกำกับไปที่ด้านล่างนะนะครับด้านหลังก็เป็นพระตำหนักหลวงปู่ทวด อ่านี่ อ่าสภาพยังสวยอยู่นะยังโอเคอยู่นะครับตำหนักหลวงปู่ทวดแล้วก็กำกับชัดเจนตลาดยิ่งเจริญนะครับสร้างถวายนะครับ สระบุรีนะพศสองห้าสามศูนย์นะครับ เปิดแค่สองร้อยบาทรวมส่งนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ พุทธศิลป์สวยงามดีนะครับปีสามสิบนะครับ นี่องค์ตามในคลิปเลยนะครับหลวงปู่ทวดตลาดยิ่งเจริญนะครับ แล้วก็มี องค์นี้นะครับองค์นี้ก็เป็นพระบ้านหลักร้อยนะครับ เหรียญสนทนาธรรมสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับแล้วก็รัชกาลที่ห้านะครับ ออกปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ สภาพใช้มานะ ออกในงานผูกพันธสีมาวัดอุดมรังสีนะครับลักษณะนะเหรียญสนทนาธรรมนะครับสนทนาธรรมหรือสอนหนังสือนะครับรอห้าแล้วก็สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับเห็นไหม นี่มีพระพุทธตรงกลางนะครับ ดูแล้วคลาสสิกดีนะนะครับเราดูพิมพ์สมเด็จพระพุทธจารย์โตแบบนี้นะ เนื้อทองแดงนะครับปีหนึ่งหกอายุพระห้าสิบสองปีนะนะครับอายุอายุเยอะเหมือนกันนะนะครับข้างล่างก็กำกับสมเด็จโตรัชกาลที่ห้านะครับปีหนึ่งหกเหรียญนี้นะเปิดไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับสภาพใช้มานะเอาแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะครับ วัดอุดมรังสีนะครับ หกเมษายนหนึ่งหกเผื่อใครสนใจนะใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับลูกค้าใหม่ก็ add ไอ ดี ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ตรงนี้หลวงพ่อจำเนียนวัดถ้ำเสือนะครับ ตรงนี้แบ่งสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทรวมส่งพระผงปีสองห้านะครับ ปางปาฏิหาริย์นะครับพระพุทธเจ้านะครับ นี่ สวยเดิมสมบูรณ์นะไม่หักไม่ซ่อมมีเส้นเกษาด้วยนะครับสายหลวงพ่อจำเนียนวัดถ้ำเสือนะนะครับจัดสร้างเพียง หนึ่งหมื่น องค์นะครับใครสนใจองค์ไหนก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยลงพาแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ